มันไม่ใช่งานมโหรสพหรืออะไรประเภทนี้ใช่ไหมเพราะเป็นสถานที่แบบทางศาสนา มันก็ต้องเงียบสงบใช่ไหมพี่ นอกจากว่ามีงานเขาถึงจะทำอะไรได้ จะเกิด เพราะทุกคนเขาน่าจะรู้ว่า เออเขาก็ทุกข์อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเขาเพิ่งตายอย่างเงี้ย หนูก็คิดว่ามันไม่น่าจะมาแบบอะไรมาเกิดเหตุอย่างนี้
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงตรงนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเยอะไม่ต้องกลัว
เออ เหตุการณ์เป็นไงเหตุการณ์เป็นไง
มีมี
ก็ไอ้เนี่ยพี่ผมนั่งอยู่กับพี่ผมพี่พี่ผมนั่งอยู่ผมนั่งนอนเล่นโทรศัพท์อยู่
อือฮึ อือฮึ
อ่า
แล้วเหมือนว่าเขามาจากไหนไม่รู้เนี่ยพี่ก็เขาโจเข้ามาหาผมเลย
เขาพูดอะไรไหมตอนที่เขาวิ่งเข้ามาหาเรา
อ่า
บอกว่าอะไรใครใครทำอะไรลูกกูผมยังไม่รู้เรื่องเลยไงพี่
อ
แต่เขาเข้ามาไอ้นี่ผมนัวผมเลยอ่ะ
ืม เขาพูดว่าอะไรนะ
เขาพูดว่าใครจะมาทำอะไรลูกกู
ใครจะมาทำอะไรลูกกูแล้วเขาก็วิ่งไล่เราเลย
ใช่ ใช่ครับแต่ผมลุกไม่ทันเลยพี่โดนเข้านี่แล้วก็โดนต่อยโดนเตะ
เราโดนอะไร
โดนฟันนะพี่
โดนฟันมีดยาวไหม
เป็นมีดกระบองอ่ะพี่ คือมันยาวไงพี่แต่เหมือนเขาหยิบอันสั้นมาฟันมาพี่แล้วมี
ยาวมาเนี้ยพี่
อืม
ขวาน
เล่มสีขาวๆอ่ะใส่เสื้อสีขาวอ่ะเขาถือยาวประมาณนี้
อืม อืม
เดี๋ยวต้องถามเหตุการณ์จากพวกน้องผู้หญิงอันนี้ผมไม่รู้ผมนอนอยู่เนี่ยพี่เขานั่งเล่นโทรศัพท์ผมก็นอนอยู่ข้างหน้าพี่แล้วน่ะ
อืม
มาถึงก็เรียบร้อยมาถึงเขาใส่เลยอะพี่
มา
ศพเขาเมื่อกี่โมง
แล้วเขา ก็พอผมเห็นเขาควักมีดผมก็วิ่งหนี แล้วพอ เขาไปเจอผมตรงหน้าห้องน้ำแล้วเขาฟันผมแต่ฟันไม่โดนแล้วเขาเอาขวานอะเฟี้ยงใส่ผมอีกแต่ไม่โดนแล้วผมก็เลยวิ่งหนีไปเลยครับ
อืม อืม อาวุธที่ใช้นี่เป็นอะไรบ้างนะ
มีดหัวตัดแล้วก็ขวานครับ
ขวาน
มีดหัวตัดแล้วขวาแล้วเหรอ
อืม
ครับ
จะเกิด เพราะทุกคนเขาน่าจะรู้ว่า เออเขาก็ทุกข์อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเขาเพิ่งตายอย่างเงี้ย หนูก็คิดว่ามันไม่น่าจะมาแบบอะไรมาเกิดเหตุอย่างนี้ กับสถานที่ที่มันไม่สมควรอะใช่ไหมพี่ และเหตุมันเกิดอะหนูไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะ
ครับ
แต่หนูคิดว่าความปลอดภัยของลูกหนูอะมันแทบไม่มีเลยอะกับเรื่องราวต่างๆอะที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
แล้วหนูก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุอย่างนี้ด้วย
ครับ
และหนูอยากให้สื่อได้ ได้ช่วยเหลือให้ความเป็นธรรมกับลูกหนู
ครับ
หนูอยากให้ทุกคนติดตามเรื่อง ให้ถึงที่สุดอะค่ะพี่นะพี่ ถ้าพูดไปแล้วมันก็ไม่ดีใช่ไหมมันเป็นข้อสงสัยของทุกคนที่มันพัวพันกับหลายเรื่อง
ครับ
แต่หนูก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหตุอะไร เพราะตอนนั้นน่ะหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ หนูทำงานอยู่หนูก็เลยไม่รู้เรื่องของเขา
ครับ
พอเพื่อนเขาโทรมาบอกลูกสาวว่า เออ แอปมันถูกไล่ยิง
ครับ
แล้วก็วิ่งวิ่งแล้วก็โดดน้ำหนีไป จมยังไม่ขึ้นมาเลย ไม่รู้เป็นยังไงยังหายังหาแอปไม่เจอชั่วโมงกว่าแล้ว
ครับ อือฮึ
หนูก็อยู่กำแพงแสน หนูก็เลยขับรถมากับลูก มาดูที่เกิดเหตุ
อืม
พอมาถึงที่เกิดเหตุก็เห็นลูก เอาขึ้นมาแล้ว
ครับ
ถึงกับความตายไปแล้วอย่างเงี้ยในความเป็นจริงแล้วจริง ๆ สถานที่อย่างนั้น จริง ๆ แล้วเขาก็เป็นที่สถานที่ที่ที่ต้องเงียบสงบใช่ไหมพี่
อะฮะ
มันไม่น่าจะแบบมีประทัดหรือปืนแก๊ปหรืออะไรต่างๆ นานา แต่เราก็ไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายของเขามีมีเหตุอะไร หรือว่าเขาอยากสนุกอะไรหนูก็ไม่ทราบเหตุนี้
อืม
แต่จริง ๆ แล้วอ่ะถ้าเป็นดุลพินิจของเราอ่ะ คนที่ยังเสียใจอยู่อ่ะ พอรู้สึกได้ยินอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
มันก็ตื่นตระหนกจริงไหมพี่
อืม
และอีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญอ่ะ คนตายเขาก็ถูกยิง เขาก็ไม่รู้ว่าใครจะมาคิดร้ายกับเขากันหรือเปล่า
อืม
นี่เป็นเหตุจริง ๆ นะ ในสันนิษฐานของทุกคนและเด็กอ่ะที่โดนฟันอ่ะเขาก็ขวัญเสียเลย
ครับ
ขวัญเสียมากเขาไม่กล้าให้การอะไรที่เท่าที่หนูไปอยู่ที่โรงพักมานะเขาก็ไม่ได้ให้การอะไรที่แบบจะกล้าจะเปิดเผยอย่างเงี้ย
อืม